ยอดจับจ่ายตามห้างร้านปีนี้เรียกว่าเงียบเหงานะครับแต่ว่าชาวอเมริกันเนี่ยแห่ช็อปออนไลน์ผ่านแล็ปท็อปแล้วก็สมาร์ทโฟนกันคึกคักเลยนะครับ
อืม ค่ะ
Mastercard Spending Pulse ที่เป็นผู้ให้บริการด้านข้อมูลค้าปลีกรวมถึงเอ่อ ตัวตัว Mastercard และผู้ให้บริการด้านเครดิตนะครับระบุว่า
ค่ะ
Black Friday ปีนี้มียอดขายในห้างร้านเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนขณะที่ยอดจับจ่ายบนเว็บไซต์ e-commerce ต่างเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามการประเมินดังกล่าวนี้ไม่ได้ปรับค่าตามเงินเฟ้อที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งบริษัท Facteus ที่ดูรูปแบบการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตและบัตรเครดิตผ่านช่องทางออนไลน์และในร้านค้านั้นพบว่ายิ่งปรับฐานตามเงินเฟ้อจะยิ่งพบว่ายอดใช้จ่ายตามห้างร้านนั้นลดลงนะครับโดยชี้ว่ายอดช็อปออนไลน์นั้นเติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอดช็อปตามร้านเนี่ยลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดียวกันช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่เมื่อคำนวณเงินเฟ้อเข้าไปด้วยจะพบว่ายอดช็อปออนไลน์โตขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยอดซื้อสินค้าตามห้างร้านลดฮวบถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งนี้ยอดจับจ่ายโดยรวมในวัน Black Friday ก็เติบโต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอ้างอิงจาก Mastercard และคาดว่ายอดซื้อสินค้าปลายปีที่ไม่รวมรถยนต์ในช่วง หนึ่ง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมก่อนคริสต์มาสนั้นตามร้านค้าและบนโลกออนไลน์จะเติบโตที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ครับก่อนหน้านี้ Adobe Analytics ระบุในวันเสาร์ว่าชาวอเมริกันจับจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านดอลลาร์ในวัน Black Friday ครับถือว่าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนจากการวิเคราะห์ข้อมูลการจับจ่ายของชาวอเมริกัน
อืม
หนึ่ง ล้านคนโดยสินค้ายอดนิยมในวันดังกล่าวก็จะเป็นเครื่องสำอางเป็นลำโพงบลูทูธนะครับแล้วก็เครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่เป็นสามสินค้าหลักที่มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับส่วน Salesforce ประเมินกิจกรรมนักช็อปอเมริกัน หนึ่งจุดห้า ล้านคนปีนี้ระบุว่ายอดขายวัน Black Friday โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเงินสะพัด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์
อืม
ส่วนสินค้ายอดนิยมนั้นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครับ